าว
เดี๋ยวอ่ะ
ว้าว มื้อเที่ยงวันนี้นะคะ เปลี่ยนจากปลา มาเป็น แกะกันดูบ้าง แต่ว่าแกะของเราวันนี้พิเศษคือมีไข่ดาวเป็ดอยู่ข้างบน นี่ สเต็กแกะ อืม ไม่ได้มีอะไรเลย วันนี้จะยั่วๆเฉยๆ ต้องดิบๆนะ อันนี้ซอยจุได้อยู่ไหม
อืม
ให้ดู ของพี่ปาล์มเป็นสเต็กเนื้อ แต่มีไข่ดาวสามลูก ขอจิ้มลูกหนึ่งได้ไหม
ได้
ทำไมพลอยยังไม่อยากจิ้มของพลอยอ่ะ นี่ แล้วเราก็เอานี้ขึ้นมาโปะบนนี้ เดี๋ยวเราจะกินด้วยกัน อย่างนี้ อืม แล้วก็อย่าลืมกินผักด้วยนะ นี่อะโวคาโด ลักษณะดูเหมือนเป็นลาบยังไงก็ไม่รู้นะ อืม ใครต้องการโปรตีนนะคะ แนะนำเลย เมนูอะไรอย่างนี้ นี่ ของพี่ปาล์มนะคะ
ครับ
เป็น
ธัญญา
สเต็กพิคันย่านะคะ มา
ยังไงเนี่ยโปะเลย
มาดูวิธีการกินแบบของเรา ใช่ ว้าว
จะแตกไหม
ไม่
เออเออเออใส่มือ ใส่เกลือ
สองหลุม เราดูเขากินพริกคันย่าพริกคันย่าที่มันมีภาษาไทยไหม
หางตะเข้
หางตะเข้เหรอ อืม
จิ้มไข่ดาวจิ้มไข่แดง
โอ้
อือหือกินยากเหลือเกิน
ไม่ยาก
อืม
ดีกว่าพริกคันย่าปกติไหม
ไข่เป็ดมันทำให้ อร่อยขึ้น
มันนัวนัว
นัวนัว
ไม่ว่าจะกินกับพริกคันย่าหรือว่าอันนี้โอ้แดงๆเลย วิธีการกินสเต็กของบ้านเรา
อืม
แต่ของพายไว้ต้องเก็บไข่แดงไว้ก่อน